การสู่ขวัญในวันนี้ จะขออนุญาตสู่ขวัญสองภาษา นะครับมีภาษาลาว กับภาษาอังกฤษ นะครับ ผสมผสานนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สี สีสิทธิพระพรบวรเว้นวิเศษอติเรกเตโส สายโตภวัง ชายมังคลาชัยมหามงคลวันนี้ แม่นวันจันทร์แห่ง13ค่ำเดือน10พุทธศักราชล่วงแล้ว2567วัดสาการ เป็นเลิกงามยามดีวันดีที่อมตะโช โตกใบนี้หากแม่นโตกไม่จันขันใบนี้หากแม่นขันไม่แก้วคุณนางและพี่น้องปูนแปลงแล้วจึงได้แต่งผ้าควัน อยู่ สอนลอนสายลายมีทั้งฝ่ายผู้แขนแสนวิจิตรปลายสี มีทั้งไทยหน่วยดีเพียงพอสุดยอดแห่งสุภาวะอันวิเศษ ปาโลภเหตุแห่งมหามงคลการวันนี้เป็นงานมุทิตา เกษียณอายุราชการของข้าราชการผู้เป็นผู้ชนียบุคคลแห่งโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยแห่งนี้ นะ Today is a good day. It is a very auspicious day. This devotional wonderfully organized from the Holy God was given for the ceremony today. In the day of 11 teachers of แก่นนครวิทยาลัยสกุล are retired from government teacher today.
บัดนี้ผู้ข้าบัณฑิตพราหมณ์สุขสันต์การสะอาด กาสิได้ขอโอกาสอนุญาตบัดนี้เลิกดีแล้วสิสู่ขวัญ จึงขออัญเชิญองค์ไทยเทวราชราชาผู้มีหูตาทิพย์อยู่สวรรค์ถึงฟ้า โปรดได้มาทุกสันหันลงมาทางลุมมาหาสมโมภคาอย่ารอซาอยู่นาน มาประทานพรให้อวยใช้ทุกโม ให้ได้อยู่สืบสร้างกุศลแท้มนุษย์กุล บัดนี้ได้เริ่มต้นเข้าสู่พิธีการขอประทานเดชะชนะภัยทั้งหลายด้วย มหาลารวยลาบลื่นทำแนวใดก็ให้ง่ายให้สบายผ่านพ้นผลได้ดังประสงค์ ตรงมาในวันนี้มันสำคัญกับเอานี้ย้อนมีครูอาจารย์แห่งเจ้าข้าวนี้ได้เกษียณ จบบทเรียนมาแล้วชีวิตราชการขอพบพานเอาครับล่วงเลยมาแล้วมีหลายแนวหลายว่าโอ ขันเอาคู่สุยางถึงได้ย่างได้วิ่งมาแล้วคู่สุแนว ทำหน้าที่เลิศแล้วเป็นผู้ได้สอนสั่งตั้งแต่เป็นผู้ผู้น้อยเงินเดือนน้อยก็บ่หลาย สาธยายตั้งแต่พุ่นบุญนี้ได้เข้าสู่เป็นผู้สอนแรกเริ่มป้าเดิมเข้าแต่เก่าหลัง ปานิท่านตั้งมั่นหลายหมื่นวันตั้งต่อขอเป็นผู้แต่มือนั้นขยันสู่บ่ถอย คอยประสิทธิ์ความหูมีอยู่อย่างเต็มใจคอยแก้ไขพัฒนาทั้งอาคารสถานที่ มีเมตตากรุณาถึงศิษย์ด้วยได้อำนวยทุกๆอย่างสร้างความดีอยู่บ่แพ้ดูแลช่วยทุกหน่วยงาน ทั้งราชการชาวบ้านอนามัยได้ภายเพิ่งถึงหอดวัดหมู่นั่นปันให้อยู่บ่เศร้า บ่มีเขาสาแล้วมีแต่เฮาคอยสั่งก่อทั้ง อบตกะพ้องนั่นสำคัญแท้ได้ร่วมกัน ได้พบท่านสาแล้ววิชาการก็ได้ผ่านทั้งบริหารรอบด้านประสานให้เป็นสู่คุณ ภารกิจมากล้นประเมินผลก็ให้ผ่านมาตรฐานการศึกษา ทั้งกีฬากะพ้องนั่นขันสู่อยู่สู่อัน แต่ละวันผู้เขานาเสาธงทำหน้าที่หวังให้ศิษย์เป็นคนดีมีความคิดรอบรู้กตัญญูนั่นสิซอยสู้ ความเป็นผู้นั้นเลิศล้ำอุปถัมภ์นำทุกฝ่ายหวังให้ศิษย์ทุกนางนายได้เจริญก้าวหน้าศรัทธาท่านบ่หวั่นไหว ผู้ดีใจบ่มีลาโมทิตาอยู่เป็นนิดเมื่อลูกศิษย์สำลิดแล้วปานได้แก้วหน่วยมานี พอมาถึงบัดนี้เลือแก้วมาจอดฟังมาขึ้นหอดความหลัง ตั้งแต่เท้ามีขีดบังยังสิได้ละวาง ทางโมสมพี่น้องยังปองดองเด้อมันแกนยินดีน้ำเหลือแสนนะผู้เกษียณในครั้งนี้สุขีทอนท่านเอ๋ย จงสะเบยในครั้งนี้มีเวลาได้พักผ่อน ได้ไปนอนอยู่บ้านสำราญลืนชื่นกะมล นะ บ่สาละวนสาแล้วทำแนวไหนให้พร้อมพังให้มีพลังอยู่คู่มือจังคือแท้ละพ่อกู จังคือแท้ ละแม่กู คอยดูแลลูกเต้าหลานเหลนให้มันใหญ่ เห็นลูกหลานเก่าไก่ได้เจริญมากล้นคนใดแม่นโยกย่อ พอแต่ถึงเวลาแล้วสิพาเรียกเอาขวัญขอเชิญชวนทุกคนได้โฮแซวเสียงห้อง ลองตะโกนเอาเด้อเชิญขวัญเด้อยาสาดวนเชิญขวัญผู้เด้อมือนี้ วันนี้ให้เต่ามา ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย ขวัญเจ้าไปประชุมอยู่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาขวัญเจ้าไปประชุมสัมมนา ขวัญเจ้าไปทัศนศึกษาทางไหนก็ขอให้มาสาเมื่อนี้วันนี้ ขวัญเจ้าไปอยู่กระทรวงหลวงไปทางใต้ ขวัญเจ้าไปเข้าค่ายไปฝ่ายทางเหนือขวัญเจ้าไปลงเรือลอยแพทางปูน บุญเจ้าไปทางกำทางลาวหรือพม่า มาเลเซียฝ่ายใต้เขมรนั้นให้ดันมา ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย ขวัญเจ้าไปทั้งพุ่นทั้งเวียงจันทน์ให้เฝ้าเต้าอย่าไปเหงาเมื่อนี้วันนี้ให้เต้ามา แม่นาทีทางน้ำคันเห็นขวัญให้รีบส่งมาเยอะปูนาโก ยานาขี้นาน้ำให้น้ำอยู่ว่าทรงขวัญ ขวัญเจ้าไปอยู่ห้องสอนนักเรียนที่เคยอยู่ ขอกุศลบุญซอยอยู่ขวัญนั้นให้เต้ามา ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย If spirit also is in the cloud, please come out and shoot loudly. Come quickly to insert and insert good thing to you. ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย Come on your soul, come on เด้อขวัญเอ้ย ขวัญแข้งให้เจ้ามาอยู่แข้งลีลาขวัญขาให้เจ้ามาอยู่ขาลีลาย ขวัญแขนขวาแขนซ้ายให้มาเต่ามาโฮม ทั้งขวัญนมและขวัญข้างขวัญเอวบางกลมกิ้วขวัญทองน้อยและห้าวนมขวัญผมดำดูอาจขวัญปากตานเจรจาทั้งขวัญตาและขวัญคิ้ว ขวัญนิ้วและขวัญแขนนะขวัญขาแพนหลังไหลละไม่นั่นแม่งขวัญหูก็ให้มาสาเมื่อนี้วันนี้ ว่ามาเยอะขวัญเอ้ The inner and outer spirit peace in here near you shortly. The spirit is in somewhere peace in here near you shortly. The spirit is on your arm peace in here near you shortly. The spirit is on your face peace in here near you shortly. Peace come on your soul ว่ามาเยอะวันเอ้ย Come on your soul come on เด้อขวัญเอ้ย มานำทางคนทองมานำปองคนเที่ยวมากินข้าวต้มและของหวานมากินน้ำตาลและน้ำอ้อยหมอพามเอินจอยจอยวันเจ้าให้เต้ามา ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย When all Lord are gathering or blessing come up to you, happiness come true and happen and please comprehend to all outcome. Come on your soul, come on เด้อขวัญเอ๋ย ขันแม่นขวัญมาแล้วพามสิเราแถมพร ตัดเอาตอนคาถาแม่นดีเหลือล้น ขอทุกคนทวนนารับเอารีบด่วนขอเชิญชวนพี่น้องของท่านได้รับเอา เด้อสิทธิกาลิยาตถาคโตสิทธิลาโภนิรันตาลัง สิทธิเตโชชโยนิจัง ขอให้ท่านนี่ได้มีทรัพย์เนืองนองเงินไหลกองทองไหลมาแมนสุวรรณบ่มีเว้น อันว่าขอเข็นให้ให้มีชัยเหนือทุกโม ให้ได้อยู่แสมซอยเย็นจอยอยู่สุวรรณ อันว่าโชคลาภนั้นให้ไหลลังมาโฮมสมหัวใจทุกคนปรารถนาเอาเด้ออย่าได้เผลอภัยแล้วมีสติอยู่ทุกเมื่อให้มีล้นมีเหลือได้กินทานอยู่สู่มืออย่ามีพ้องขาดเขิน คนสรรเสริญย่อย่องสมควรเด้อท่านพระนิพพานเป็นที่ตั้งสาแล้ว ผู้สุคนเด้อ Happiness ความสุข wealth ความร่ำรวย good luck ความโชคดี Healthy strong mind จิตใจที่เข้มแข็ง Be born to you จงบังเกิดแก่ท่าน forever ตลอดไปเทอญสาธุ Happy happy everybody เด้อ <laughs> สาธุสาธุสาธุให้กวดนี้ดีกวดใจให้ท่านเป็นผู้รักผู้ในตุ่มไฟตุ่มไฟลูกหลาน สุขสำราญไปหนาขึ้นลือหาบ่ได้ขาดมีความฉลาดเลิศล้ำถึงห้องแก่นธรรมอุปถัมภ์ลูกเต้าหลานเหลนให้ตลอดเป็นยอดคนคุณแล้วสมคู่เจ้าปรารถนาสิไปมาเหนือใต้ทางใดก็ให้ผ่านให้ได้มีบริวารแวดล้อมหัวสายดังประสงค์เด้อสาธุ ครับต่อไปก็จะเป็นพิธีผูกแขนนะครับเรียนเชิญพิธีกรนะครับ